ถ้านึกไม่ออกนะ ว่าอันตรายจากการกินยาพวกนี้ มันอันตรายยังไงเรานึกถึงยาระบายครับ ทุกคนรู้ดีทั้งประเทศเลย ว่ายาระบายกินแล้วอันตราย มันถึงไม่มีบุคลากรไหนจ่ายยาระบายให้เรากิน ติดต่อกันเป็นปีๆถ้ามีก็ควรเลิกไปนะครับ ยาระบายตัวนี้มันทำให้ลำไส้เราขี้เกียจและสภาวะลำไส้ขี้เกียจคือต้นเหตุของการเกิดลำไส้แปรปรวน และสุดท้ายคือมะเร็งลำไส้ครับ มันไม่ได้นะครับ และผมเจอคนไข้เยอะมากนะครับที่กินดีท็อก กินไฟเบอร์ ในรูปแบบอาหารเสริม ในช่วงที่กินน่ะ ก็ถ่ายดีครับ แต่พอหยุดกินปุ๊บท้องผูกทันทีเลยแบบนี้ให้ระวัง หรือถ้าช่วงที่กินอยู่เนี่ย เวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีอาการปวดมวนท้อง ปวดบิดแบบนี้อาจจะไม่ถึงขั้นปวดบิดแต่มีอาการปวดมวนท้องทุกครั้งที่ถ่าย อันนี้คือไม่ดีครับ แสดงว่าไฟเบอร์ดีท็อกนั้นมี ส่วนผสมของยาระบาย ยาระบายมันอาจจะมีรูปแบบ เป็นสารเคมีสังเคราะห์ หรือในรูปแบบธรรมชาติก็มีนะครับพวกมะขามแขกต่างๆส่วนประกอบของมะขามแขกก็จะมีฤทธิ์กระตุ้นการระบายครับถ้ากินเยอะๆกินนานๆไม่ดีครับ ลำไส้ขี้เกียจได้ฮะ สภาวะลำไส้เราควรให้มันทำงานของมันเอง โดยไปเพิ่มการดื่มน้ำไปเพิ่มการกินผักผลไม้ ผลไม้เน้นไม่หวาน และไปเพิ่มการกินจุลินทรีย์ตัวดีต่างๆครับ นี่คือทางแก้แบบยั่งยืน ไม่ใช่ว่ากินยาระบายหรือกินดีท็อกไฟเบอร์ที่มีส่วนผสมของมะขามแขกและมีส่วนผสมของสารกระตุ้นลำไส้อันนี้แย่มากถ้าหยุดกินแล้วท้องผูก ให้ รู้สึกตัวให้เร็วครับว่า ไอ้สิ่งที่เรากินอยู่มันกำลัง ทำให้ลำไส้เราขี้เกียจครับ ไม่ได้นะครับ นะนี่คือข้อสังเกตเลยนะนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ทุกๆคนฟังผมนะครับประมาณชั่วโมงกว่าแล้วได้รับความรู้ความเข้าใจไปพอสมควรนะครับ นะฮะและผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคอยกดติดตามผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้และผมมีกลุ่ม Open Chat ผมตอบเอง นะไม่มีแอดมินช่วยตอบนะฮะทุกกลุ่ม Open Chat ผมตอบเองหมด นะครับ บางครั้งอาจจะตอบช้าบางครั้งอาจจะตอบเร็ว ก็อย่าใจร้อนนะฮะให้รอผมนิดนึงนะครับแต่ผมตอบเองเน้นย้ำผมตอบเองมาแบบนี้มา หกเจ็ด ปีแล้ว นะครับแล้วผมมีหลายกลุ่ม นะครับ นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคนนะฮะให้กำลังใจนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและอาทิตย์หน้ากลับมาพบกับหัวข้อดีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมีพูดเกี่ยวกับมะเร็ง อี พี ห้า ให้ทุกคนเข้ามาฟังนะ นะให้มาฟังเยอะๆเลย และอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดหัวข้อหนึ่งด้วยครับที่ผมน่าสนใจมากก็คือช่วงนี้คนไข้ผมตื่นตระหนกกับการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ครับ ทุกคนกลัวแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับภาวะการติดเชื้อโรคกระเพาะติดเชื้อ H. pylori นิดนึง ให้ทุกคนจะได้เข้าใจรู้จักเชื้อตัวนี้ได้มากยิ่งขึ้นและเดี๋ยวผมทำสไลด์มาให้ทุกคนเห็นภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเล่นเกมชิงรางวัลด้วยนะครับอาทิตย์นี้ หมดแรงแล้วนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ